สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Nissan NV นะคะ ใช้งานปกติเครื่องดีเกียร์เปลี่ยนนิ่มนะคะ ขับลงจากกรุงเทพมาสุราษฎร์นะคะ ความร้อนปกติเลยนะคะทุกท่าน มาถึงอย่างสบายๆไม่มีปัญหานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอร์เย็นภาษีพรบปี หกห้า นะคะ สีสันรอบคันตามอายุการใช้งานนะคะ ทุกท่านมีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้สามารถติดต่อดูรถกันได้นะคะ ที่บางกุ้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน Nissan NV นะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ ทุกท่านวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ